สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเด้อจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าอันนี้ก็บ่ฮู้ว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดได้นำไป กดไลค์กดแชร์หรือบ่เนาะจ้าอันนี้ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจะเป็นงวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนแปดสองห้าหกห้าเนาะจ้าชุดสองตัวบนล่างกับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าจักแป๊บหนึ่งเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเนาะจ้าอันนี้จอยเคยสรุปผลไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่าเมื่อนี้จอยก็ขอมา สรุปผลย้อนหลังให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เข้าใจกันแบบง่ายๆเนาะจ้าแล้วก็สิได้บ่งงเนาะจ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่เข้าใจหรือว่าบ่เห็นหม้องใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เนาะจ้าจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่สองตัวจ้าก็คือห้าหกวิ่งลูดจ้ะ ผลเนาะจ้า บน สามตัวบนออกสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าก็เข้าไป ห้าศูนย์เนาะจ้าห้าศูนย์มาตัวกับห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะจ้าสำหรับสามตัวบนจ้าเด่นหาลูดหาเข่าจ้าสองตัวล่างห้าสามห้าสามจับคู่ลุดไปเนาะจ้าเด่นหาลูดหาเข่าเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งของเฮาเด้งเต็มเต็มตรงตรงๆเนาะจ้าหาสามเนาะจ้าสองตัวล่างจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยกับแอดจอยพารวยเนาะจ้า วันที่สิบหกเนาะจ้าวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้าเข้าบนเนาะจ้าศูนย์ห้าห้าศูนย์จ้าสายลูดสายวิ่งของเฮาเด้งเต็มๆเนาะจ้าทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะจ้า ถือว่าสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้าวันที่สิบหก งวดหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็วันที่วันที่หนึ่งเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนาะจ้าก็เข้าไปเต็มๆเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้า วันที่สิบหกเดือนเจ็ดก็เข้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ หนึ่งเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนแปดกันเลยจ้าแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนแปดเนาะจ้าเอาอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้าเนาะพี่พีเอฟซีจ้าว่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยของแอดนี่ เพิ่นสิเข้าให้แบบสามงวดติดบ่เนาะจ้าเพราะว่าเข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะจ้าก็คือวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดแล้วก็วันที่สิบหกเดือนเจ็ดเนาะจ้า ส่วนวันที่หนึ่งเดือนแปดเนาะจ้าก็ต้องมารอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า จากได้กาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า อ่ะมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้างวดที่สามจ้าถ้าเข้างวดนี้ก็ถือว่าสามงวดติดเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้จอยจะให้เด่นอยู่ที่ เด่นหนึ่ง แล้วก็เด่นแปดจ้ะ เด่นหนึ่งแปดวิ่งลูดจ้ะหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เด่นแปดลูดแปดมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งแปดจอยบ่จับคู่ด้วยจ้าเพราะว่ามีแปดหนึ่งแล้วเนาะจ้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวเดียวกันเนาะจ้าแปดสอง แปดสาม สำหรับสุดกันจ้าสุดกันมีสี่สาม ก็อย่าลืมสุดกันเนาะจ้าสุดกันก็สำคัญเนาะจ้าสามเจ็ดจ้า สามเจ็ด หกสี่ ห้าแปด ห้า แปด เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสอง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าสำหรับชุดกันสามเจ็ด เก้าสอง แปดศูนย์ แปดสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นี่คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนแปดสองห้าหกห้าเนาะจ้าสำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อเนาะจ้าว่าสิได้ครบสามงวดบ่เนาะจ้าสามงวดติดบ่เนาะจ้ากะมาลุ้นกันเนาะจ้าก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดหมองใดแอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามด้วยจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเท่านั้นจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาเนาะจ้าขอให้ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า